รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน พิธีกร และผู้ร่วมถ่ายทอดกิจกรรมทุกคน ผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
สวัสดีค่ะ ในตอนนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่เรียกว่า Body Movement and Body Control นะคะสำหรับฝึกเด็กวัย สามถึงห้า ปีค่ะ เป็น Body Control ในท่าเดินฐานเก็บลูกบอล ช่วยเสริมสร้างทักษะการมองเห็นที่สัมพันธ์กับการเดินและการกระโดด ในขณะเดียวกันก็จะได้เรียนรู้เรื่องสีและขนาดของลูกบอลไปด้วยนะคะ พร้อมกันนั้นก็จะมีการฝึกพูดและก็การสื่อสารกับการกระทำนั้นๆไปพร้อมกันด้วยค่ะ
อุปกรณ์ประกอบด้วย ม้าไม้หรือไม้กระดานก็ได้ ให้มีความกว้าง หก นิ้ว ยาว สองถึงสาม เมตร สูง สี่ นิ้ว รางเดินไม้แยกเท้า มีความกว้าง สิบ นิ้ว ยาว สองจุดห้าถึงสาม เมตร มีไม้กั้นแบ่งซ้ายขวา มีขอบข้างสูง สี่ นิ้ว หมอนกั้นกระโดดหรืออาจจะใช้หมอนข้างก็ได้ ให้มีความยาวอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ หกถึงสิบ นิ้ว จำนวนอย่างน้อย สาม อัน ตารางรอยเท้า สี่ ฐาน กระโดดสองขา เดินต่อส้นเท้า กระโดดกลางหุบ เดินไขว้ขา หรืออาจจะใช้สติกเกอร์รอยเท้าติดที่พื้นก็ได้ ลูกบอลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า นิ้ว จำนวนเท่ากับอายุเด็กแล้วคูณ สิบ ลูก เช่น เด็กอายุ สาม ปี ใช้ลูกบอล สามสิบ ลูก สุดท้าย ตะกร้าสำหรับใส่ลูกบอลอย่างน้อย สาม ใบ อุปกรณ์ดังกล่าวนี้ ผู้ปกครองสามารถดัดแปลงจากวัสดุที่มีอยู่ในบ้านก็ได้ วิธีการ ให้เด็กเดินตามอุปกรณ์ในแต่ละฐานก่อน โดยให้เดินไปหยิบลูกบอลของอีกด้าน แล้วเดินกลับ เพื่อนำลูกบอลมาใส่ตะกร้า โดยอาจเริ่มไปกลับ สองถึงห้า รอบ หากเด็กทำได้ ให้เพิ่มรอบการเดินเท่ากับอายุคูณด้วยสิบ เช่น อายุ สาม ปี เท่ากับ สามสิบ รอบ เมื่อครบแล้วจึงเปลี่ยนฐานต่อไป แต่หากยังไม่สามารถทำได้เอง หรือควบคุมตนเองได้ ผู้ปกครองต้องจับเด็กทำ แล้วค่อยๆผ่อนการกำกับลง แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องฝึกให้เด็กมีทักษะการฟังจากสิ่งที่มองเห็น พร้อมการเดินฐานต่างๆ เริ่มจากฐานม้าไม้ ฐานรางไม้มีสองแบบคือ เดินเท้าตรง เดินไขว้ขา ให้เด็กพูดตามรอบเท่าสีที่เดิน โดยให้สีแต่ละฐานแตกต่างกัน
ปลดปานคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมเดินไขว้ขา ตอนนี้ปลดปานอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบนะคะ ถ้าห้าขวบเราก็ต้องทำห้าสิบครั้ง เพราะเราจะทำที่อายุคูณกับจำนวนสิบรอบนะคะ
เฮ้ย
ก็รวมเป็นห้าสิบ ปลดปานช่วยจุ่มนับลูกบอลให้ครบห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
สอง สี่ หก สี่สิบเก้า เอาลูกสุดท้าย ห้าสิบลูก ลูกสุดท้ายลูกอีกลูกเดียว ห้าสิบ เอาไปเลย ครบแล้ว ห้าสิบลูกนะคะ ปลดปานดูนะคะ รอยเท้าเรามีสีอะไร สีชมพูกับสีเขียว ขาขวาจะเป็นสีชมพูนะคะ ขาซ้ายจะเป็นสีเขียว ปลดปานพูดตามอาจุ๋มด้วย ขาขวา
สีชมพูค่ะได้สีเขียว
ขาซ้ายสีเขียวค่ะ แล้วคราวนี้เราพูดสั้นขึ้นนะคะ ขวาชมพู
หัวชมพู
ซ้ายเขียว
ซ้ายเขียว
เราพร้อมเดินไขว้ขาแล้วนะคะ เอาไปทีละหนึ่งลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย ใจเย็นๆค่ะ ขวาชมพู
หัวชมพูซ้ายเขียว
ซ้ายเขียว อ่า ขวาชมพู ซ้ายเขียว ไปเรื่อยๆนะคะ ปานพูดด้วยนะ ไขว้กลับมาด้วยลูก ไขว้กลับมายังไงคะ ไขว้ยังไม่เป็นใช่ไหมฝั่งนั้น อ่า ไม่เป็นไรค่ะ อ่า รอบที่สาม ใจเย็นๆค่ะ ขวาชมพู ซ้ายเขียว ไปต่อเลยค่ะ จนกว่าจะครบห้าสิบรอบ ไปให้ถึงนะคะ ไขว้ยังไงนะ อ่า ขานี้มาก่อนนะคะ ตรงนี้มาก่อน อ่า ตรงนี้เหยียบมาตรงนี้ก่อน โอเค ไป เหยียบตรงนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ เดินกลับมาด้วยนะคะ ดีมากค่ะ
แล้วทำไมเด็กตะกร้า
ค่ะ
ต้องเด็กตะกร้าค่ะ
ไป เดินมาเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใส่ค่ะ อ้าว เดินกลับนะคะ ไปเอาลูกสุดท้ายกลับยังไงนะ กลับมาใหม่ กลับมาใหม่ ปลดปานกลับมาใหม่ลูก เดินกลับยังไงนะคะ เดินกลับยังไงนะ กลับมาใหม่สิ ใกล้จะเสร็จแล้ว อ่า ขาข้างนี้ก่อน ขานี้ก่อน เออ ไปเลยค่ะ เหลืออีกลูกเดียว ลูกสุดท้าย
ลูกศูนย์
ใช่ค่ะ ซ้ายเขียว ขวาชมพู ซ้ายเขียว หมดแล้ว เออ ค่ะ ใจเย็นๆ ช้าๆ ค่ะ เย้ หมดแล้ว
ฐานหมอนกระโดด คือการกระโดดข้ามหมอนสองข้างพร้อมกัน ประมาณ สามถึงสี่ จังหวะ โดยที่เด็กต้องได้ยินคำว่ากระโดดข้าม จากที่แม่พูดให้ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบฮึบ มาหนึ่งฮึบ ฮึบ ฮึบ ดีมากบอลหนึ่งลูก อ่าแล้วมองทาง หนึ่งสองสามฮึบ ฮึบ ฮึบ ย่อขา ใจเย็นๆย่อขาก่อน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ยืนก่อน เออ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  เอาใหม่พายุไปด้วยกันเลย มาเร็ว ฮึบ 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 หนึ่งลูก พายุหนึ่งลูก หยิบบอล อ่ะแล้วย่อฮึบ ย่อ ฮึบ อ่ะฮึบ ฮึบ พายุกลับมาหาจุ๋มย่อฮึบ มา ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฐานรอยเท้า ประกอบด้วยสี่ท่าคือ ท่ากระโดดสองขา
มองเท้าฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ อึบมองไม่ปล่อยมองเท้า มองเท้าอึบ มองเท้าฮึบ มองเท้า ฮึบ อ่ามองเท้าฮึบ ครับ ใส่ตะกร้า อ่า แล้วหมุนกลับ พายุมองเท้า พายุมองเท้าตัวเองอยู่ไหน พายุเท้าอยู่ตรงนี้ มองเท้า
เปรี้ยว
อ่า มองเท้าตรงนี้ฮึบ
เปรี้ยวเปรี้ยว
กระโดดก่อน ถ้าถึงจะปล่อย อ่า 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 เออ อีกรอบ อืม มองเท้า ฮึบ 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 ใจเย็นเลยหนึ่งเท้า เอาใหม่
ท่าเดินไขว้ขา
เดินไขว้ขา ปลดปานตั้งใจทำก่อนนะคะ เดินไขว้ขาค่ะ แล้วเราจะกระโดดสองขา ค่ะ
ท่ากระโดดกางหุบ
กระโดด หุบขา กระโดดกางขา กระโดดหุบขา กระโดดกางขา กระโดดหุบขา บอลใส่ตะกร้า กระโดด กระโดดกางขา โดดหุบขา กระโดดกางขา กางขาก่อนครับ อ่า อ่า กระโดดหุบขา กระโดดกางขา กระโดด กระโดด หุบขา ใส่
โอเค
ท่าเดินต่อส้นเท้า
ปลดปานคะ ต่อไปเราจะเดินต่อส้นเท้ากันนะคะ
โอเค
ปลดปานจะต้องเดินให้จุ๋มห้าสิบรอบ ตกลงไหมคะ เราจะเดินเหยียบรอยเท้า ไปทีละรอยนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตะกร้า เริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ดีมากค่ะ กลับมาค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ หนูใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แล้วทำไม
เราเหลือสองรอบสุดท้ายแล้วนะคะเย้
เมื่อกี้หนู
ถูกต้องค่ะ เหลือสองรอบสุดท้ายแล้วนะคะปลดปานใจเย็นๆนะคะ
เมื่อกี้ยังเยอะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มัน
เดินต่อส้นเท้าไปเรื่อยๆ เมื่อกี้อย่างเยอะเนาะ ตอนนี้เราทำจนจะหมดแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ เย้ อ่ะเดินกลับมานะคะ อีกลูกสุดท้ายแล้วนี่ค่ะ
เมื่อกี้หนูเห็นป้า
ลูกบอลเอาไปใส่ลูกสุดท้าย
เอาทำแบบเนี้ยเมื่อกี้หนูเห็น
ต่อส้นค่ะ นี่เลยค่ะ
ป้าทำแบบนี้ไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็มาตรงนี้ก็แบบแล้ว
ค่ะ เดินไปเลยค่ะ
ก็เห็น โอเคตรงนี้
ปลดปานมองค่ะ มองทางค่ะ ไปให้ถึงนะคะ ลูกสุดท้ายแล้ว เย้ แล้วเดินกลับมาค่ะ มามองตะกร้าซิหมดหรือยัง หมดแล้ว เก่งมากค่ะ โปรดปรานคะ เมื่อกี้เราเดินต่อส้นกันไปแล้ว ต่อไปเราจะทำให้ครบทั้งสี่ฐานนะคะ ฐานของเราจะมีต่อส้น โปรดปรานมองนะ มีต่อส้นนะคะ มีเดินไขว้ขา มีกระโดดเบี่ยงตัวทีละสองขาพร้อมกันนะคะ แล้วก็กระโดดกลางหุบขา ตกลงไหมคะ โดยเราจะใช้สีเขียวและสีน้ำเงิน โปรดปรานหยิบเฉพาะสีเขียวและสีน้ำเงินนะคะ โปรดปรานหยิบตามอาจุ่มนะ เขียวกับน้ำเงิน ค่ะ โปรดปรานจะเอาสีเขียวไปใส่ตะกร้าสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วสีน้ำเงินเราจะใส่ตะกร้าไหนคะ
น้ำเงินค่ะ
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ โปรดปรานเดินตามอาจุ่มนะ ไปด้วยกันนะคะ เราจะเดินต่อส้นนะคะ เหยียบให้ครบทุกรอยนะคะ โปรดปราน แล้วเราก็ไขว้ขาต่อนะคะ
ทิ้งถังขยะได้ไหม
เอาใส่ในตะกร้าตามสีนะคะ
น้องของเด็กทิ้งถังขยะ
อ่า แล้วเราจะกระโดดสองขาเบี่ยงตัวนะคะ ตามด้วยกระโดดกลางหุบ กลางหุบ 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 ทำได้ไหมคะ
ทำได้
ค่ะ เขียวกับน้ำเงินค่ะ คราวนี้โปรดปรานลองทำเองนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ไขว้ขา ช้าๆนะคะ ใส่ให้ถูกสี ค่ะ กระโดดเบี่ยงตัวค่ะ สองขาพร้อมกัน ใจเย็นๆค่ะ กลางหุบ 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 อ่า รอบต่อไปค่ะ โปรดปรานสีเขียวกับสีน้ำเงินนะคะ เขียวกับน้ำเงินลูก อันนั้นมาเขียวกับเขียวนะคะ เอาเขียวกับน้ำเงิน โปรดปรานเขียวกับน้ำเงินค่ะ โอเค ไปเลยค่ะ ฮึบ ช้าๆนะคะ โปรดปรานใจเย็นๆนะคะ ไขว้ขา โปรดปรานกระโดดสองขาพร้อมกันนะคะ ถูกไหม
น้ำนี้ไหม
อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะ สองขาทางนี้ค่ะ พร้อมกันนะคะ เบี่ยงตัวพร้อมกันนะ ทีละสองขา ฮึบ กลาง หุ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 บ ค่ะ ขอช้าลงอีกนิดนะคะ โปรดปราน
ในกิจกรรมการเดินฐานเก็บบอลของบอดี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถออกแบบได้อย่างหลากหลายแล้วค่ะในการเดินหรือการกระโดด หรือให้เด็กๆช่วยคิดนะคะ แต่เน้นแค่ว่าเด็กจะต้องมีเป้าหมายในการกระทำแล้วก็ทำให้เสร็จให้จบนะคะ บนพื้นฐานกติกา ความรับผิดชอบและความมีวินัยค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะสามารถนำพาให้เด็กๆทั้งมีความสนุก แล้วก็พัฒนาศักยภาพพฤติกรรมและสมองไปพร้อมกันค่ะ ในตอนต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกการคิดรู้และการรับรู้นะคะ เพื่อเสริมสร้างสติปัญญาและสมาธิกับบอลวิเศษ หรือสื่อที่เรียกว่าเมจิกบอลกันนะคะ